อืมอาจจะ เบาๆก่อนนอนขอหน่อยอีสนมเอกโอ้มึงโพสนะ ใช้เงินฮ่องเต้มึงเนี่ย <laughs> ให้เงินมึงทีละอะไรนะทีละ สี่ล้านเลยเหรอให้เงินใช้ทีละสี่ล้านกลัวไม่ใช่ลักษณะแบบนี้อีสัตว์ ไม่ฟอกเงินยาก็ฟอกเงิน ฟอกเงินบ่อนมีอยู่สองอย่าง พ่อมึงตาย ให้มึงเงินมึงใช้ทีละสี่ล้านมึงเอาไปทำเหี้ยอะไรอะ ฮะ มึงใช้เงินสดซื้อของเหรอ อีเหี้ยมึงรู้ไหมขนาดซื้อหลุยส์วิตตองเนี่ย ซื้อพวกหลุยกระเป๋าหลุยส์วิตตอง ขนาดซื้อเงินสดนี่เขาก็กูว่ามันรับยากนะเขาใช้บัตรเขาโอนผ่านบัตร ถ้ายิ่งมึงเอาไปซื้อของใช้เงินสดซื้อเยอะๆเขาจะสงสัยมึงเอาเงินมาจากไหนมันจะเป็นการ เขาจะเรียกว่าฟอกเงินการที่จะโอนเงินเข้าออกเขาจะตรวจเนี่ยเขาจะกรอกรายละเอียดในการแม้แต่ล้านหนึ่งอ่ะมึงเบิกเงินล้านหนึ่งอ่ะ เขาจะต้องมีรายละเอียดถามมึงว่ามึงจะเอาเงินไปใช้อะไรนะ มันไม่ง่ายขนาดนั้นที่มึงจะเบิกเงินสดทีละสี่ล้านหรือฝากกันทีละสี่ล้านใหญ่ๆอ่ะ มึงมีอยู่สองอย่างอีสนมเอก สองอย่างเลยมึงเป็นเสมียน ไม่ฟอกยาก็ฟอกเงิน วันหลังกูจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเดี๋ยวกูจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังเกี่ยวกับเสมียนพวกยาพวกอะไรเงี้ย เสมียนยาเสมียนบ่อนเนี่ยเดี๋ยวกูจะเล่ามึงฟังอีสัตว์ ทำเหมือนมึงเนี่ย ว่าอีหาลากไม่มีหรอกผู้ชายเอาเงินมึงมาให้มึงทีละสี่ล้านแล้วมึงจะเบิกไปทำเหี้ยอะไรเอาเงินสดออกไปสี่ล้านเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมีแต่คนโง่เท่านั้นจะเชื่อมึง ไม่ใช่เชื่ออย่างเดียวนะคนเขาจะสงสัยถ้าเป็นตำรวจกูเล็งมึงไอ้เหี้ย มีมีที่มึงจะใช้เงินสดออกมาเยอะๆอย่างเงี้ยมีบ่อนกับยา เอาเงินไปซื้อยาโดยที่ไม่ต้องเงินซื้อยาเขาไม่ ไม่โอนนะมึงเขาใช้เป็นเงินสดมึง บ่อนเขาก็ใช้เงินสดมีอยู่สองที่ที่จะใช้เงินเยอะๆอย่างเงี้ยจำนวนเยอะๆฝากจำนวนเยอะๆถอนจำนวนเยอะๆมีอยู่ในบ่อนมึงเป็นเสมียน ไม่เสมียนก็นั่นแหละ ว่าไม่ใช่มึงลักษณะเราทรงไม่น่าจะใช่ อันนี้คือมาเล่นอธิบายให้มึงฟังเผื่อคนอื่นเขา ดูความหรูหราแต่กูก็คิดว่าถึงขณะไอ้คดีเด็กหญิงชมพู่มีการฟอกเงินเนี่ย เกี่ยวกับเงินมาฟอกกันเนี่ย กูว่ากูเล็งที่มึงดีกว่าว่ะ <laughs> มึงนี่เหมือนแล้วเนี่ย กูได้ยินข่าวในคดีเด็กหญิงชมพู่มีการฟอกเงินมีการที่จะเอาเงินเข้ามาฟอกใหญ่มึงนี่ไม่อยากให้คดีพวกมึงเนี่ยหรือผู้อีหมูน้อยกับใครทั้งหลายทั้งสิ้นในกลุ่มแก๊งนี่กูดูลักษณะแล้วไม่อยากให้ ทั้งหลายทั้งสิ้นจบเลยนะมึงจะปั่นให้คนตีกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆกับพวกอีดักลิงเนี่ยอีดาลินเนี่ยคนเดียวกันกับมึงไหม ดูลักษณะเราอะใช่คนเดียวกันนะมึง จะเป็นการปั่น เพื่อให้อ่า คดีมันไม่เงียบมึง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เงียบอะถ้าเงียบพวกมึงก็ไม่รู้จะเอาเงินไปฟอกที่ไหนอะ เงินเนี่ยเงินถ้าเป็นเงินยานี่นะมึงมีกลิ่นนะมึง กูจะบอกมึงให้เงินพวกเงินยาพวกอะไรเงี้ย หมาตำรวจ ได้กลิ่นเร็วมึง เขาจะไปฟอกที่ไหนพวกเงินยาไปฟอกในบ่อนมึง ลักษณะการโอนเงินรับเงินโอนเงินรวยฟู่ฟู่เงี้ยตรวจสอบมึงได้อะถ้าผัวมึงจะให้ เงินมึงขนาดทีละเป็นสี่ล้านเนี่ยกูว่ามันไม่ใช่ มีอยู่สองอย่างเส้นทางการเงินที่จะใช้เงินสด ระดับนี้มีแต่บ่อนกับยา มีแค่นั้น อ่าเงินเอาเงินเข้ามาฟอกไปฟอกกันนี้ไหมโอนไปโอนมาโอนเข้าว่าถูกหวยโอนนั่นโอนนี่โอนไปว่าถูกหวยเนี่ย ปั่นคดีกันใหญ่อยู่ในเนี้ย กูจะเอาเงินยาเงินนั่นเงินบ่อนมาฟอกเราดิ ถูกทีเยอะๆถูกทีละเยอะๆเนี่ยพวกมึงเนี่ย มันใช่หรอมึง กูเห็นแม่งโฆษณาอยู่นั่นน่ะถูกหวยทีละทีละกันเยอะๆอย่างเงี้ย โอนไปโอนมาระหว่างมึงจะเจอข้อหาฟอกเงินเขาให้ รับเงินจากบัญชีคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการฟอกเงินแล้วตุกเจออีก รับเงินจากคนที่เขาเอาเงินยามาฟอกก็โดนอีกกูกลัวจะฟอกเงินในเนี้ยเดี๋ยว ส่วนคนอื่นอันนี้คือมาพูดเบาๆนี่หนมกูเห็นมึงแล้วกูเกิดอาการ กูจริงๆกูไม่ได้มีอะไรแล้วกูไม่ได้มีอ่ะกูก็พูดเหมือนกูพูดกับมึงเมื่อวานนี่แหละ อยู่แถวสามเหลี่ยมทองคำให้พวกมึงเนี่ยถ้ามึงไม่ใช่อีดาลินมึงก็จะอยู่แถวสามเหลี่ยมทองคำนั่นแหละ ทำอะไรอ่ะ ไม่มีใครที่เขาจะ เอาเงินสดมาให้มึงหรือมึงจะถอนเงินสดออกไปทีละสี่ล้านเนี่ยอันนี้ปากละ มึงเอาไปทำอะไร ไม่มีบ่อนไม่เอาเงิน เข้าบ่อนก็เงินจากยาที่จะหมุนกันระดับใหญ่ๆขนาดเนี้ย ระดับที่ใหญ่ๆอย่างเงี้ยมีหนึ่ง หมุนซื้อยาสองบ่อน เขาจะใช้เงินบ่อนเนี่ยสามเหลี่ยมทองคำเหรอมึงอยู่แถบนั้นป่ะ เฮ้ยพวกส้นตีนทั้งหลาย หลอกได้แต่ควายคุยอันนี้สมเจตมันมัดหนังยางของ เงินตอนแรกมันบอกว่าเงินของมันหลังๆบอกเงินมันไปแคปมาจาก Google ตอนที่กูเล่นเรื่องการหนังยางมัดเงินของมันเนี่ยการมัดของหนังยางเรื่องการมัด ยางของ หนังยางเนี่ยมันบอกวิธีว่ามัดมาจากไหนมัดแบบของอีสมเจตมันโพสต์มันบอกมันไปแคปมาจากใน Google เนี่ยมันมัดแบบนั่นคือ เขาสอนมานะ ว่านั่นมัดจากยาไม่ยาก็ บ่อนมีสองที่ มัดเป็นก้อนๆสี่เหลี่ยมเนี่ย ถูกปะ พวกมึงถึงไปแก้ตัวว่าเป็นเป็นเงินไปแคปมาจากใน Google กูเล่นเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้ว เกี่ยวกับพวกมึงเนี่ย ส่วนคนอื่นนะมึงอย่ามึงอย่าโพสเห่าอย่างเดียวนะถ้าพวกมึงอยากถ้ามึงอยากเล่นเนี่ยมึงเล่นได้เลยกูจะด่ามึงสามข้ามชาติด่ามึงให้หายป่วยไปเลยส้นตีนหรือไม่กูหายด่าให้มึงป่วยหนักกว่าเดิมอย่าเห่าเพราะกูไม่ไป ว่าใครให้เสียหายนะ เพราะฉะนั้นถ้ามึงเห่าอย่างเดียวอย่าเห่า หมาเห่ากูไม่ชอบมันไม่กัดไอ้เหี้ย เห่าอย่างเดียวกูไม่ชอบกูด่ามึง หีแหกเลยนะกูจะบอกก่อน กูไม่ได้แบบนี่กับมึงนะ แฉไส้แตกนะกูจะบอกก่อนนะมึง แขลุมโรคกำเริบนะ อย่ามายุ่งกับกู เอาจริงๆถ้าเป็นตำรวจเนี่ยกูจะเล็งอีอีอันนี้ก่อนเลยอีสนมเอกกูคิดว่าเงินฟอกมาอีอะ ฟอกในคดีนี้แหละ จับตาดูมึงก่อนเลย ดูลักษณะมันไม่ใช่มึง อ่อนดอยชิบหายเลยมึง อีสนมเอกกูไม่ได้มาที่นี่เล่นๆนะมึงกูรู้ได้ยินข่าวการฟอกเงินตั้งแต่ตอนแรกเลยควายไปละขี้เกียจคุยกับพวกมึงเยอะ อวดรวยต่อไปอีสัตว์ ให้คุยฉาพวกมึงไหมไม่อะแต่กูรู้สึกว่าพวกมึงมันโชว์โง่มากกว่าไปละ กูระเบื่อมึงยกมืออะไรเนี่ย มึงเดือดร้อนขนาดนั้น <laughs> ไอสุริยามึงเดือดร้อนคืออะไร พ่อค้ามึงเดือดร้อนกับกูด้วยเหรอเดี๋ยวกูดูมึงก่อน กูชอบมึงจัง เดือดร้อนจังมึงเนี่ย คุยกับมึงหน่อยดีไหม คุยกับมึงหน่อยดีปะ สุริยามึงเป็นใครเนี่ย สร้างช่องมาสามสัปดาห์ควายเป็นใคร ทักทายไม่มีด้วย สร้างทำเหี้ยอะไรร้อนตัวไอ้เหี้ย สุริยาคินพันธ์พระเอกหนังจากจากวงวงเก่าไม่ควาย กูระเบื่อพวกมึงมึงจะคุยไหมว่ามึงคุยสามคำแล้วมึงก็ไปสร้างช่องใหม่เข้าช่องกูอีกโอเคเปล่า เดือดร้อนเดือดร้อนเดือดร้อนไม่มีเฮียอะไรเลยร้อนตัว มึงอย่าร้อนมากอีสัตว์ พวกมึงนี่หลุยถ้วยสัตว์เลย ยิ่งยิ่งอยู่ยิ่งโง่อีสัตว์โง่เฮียอะไรขนาดนั้น สิ่งไม่ควรอวดมึงเสือกอวด อวดเฮียอะไร อวดให้ตำรวจเขาตามกินมึงนี่เฮีย ตำรวจเล็งเป้าแล้วมึง เชื่อกูดิมึงเนี่ยไม่ไม่ยาก็บ่อนอ่ะมีสองอย่างอ่ะ จะใช้เงินสดเยอะๆอย่างเงี้ยมีสองที่เท่านั้น ถ้าบ่อนนี่ปกติอะแถวสามบ่อนเหลี่ยมทองคำแต่มึงจะเป็นเสมียนเท่านั้น แต่ถ้าเป็นยาเนี่ยตำรวจจ้องมึงเลยสัตว์ <laughs> เงินเยอะๆขนาดนั้นมึงชิบหายแล้ว อย่าฟอกเงินยาวมึง มีอยู่แค่นั้น สุริยา มึงจะนี่อยู่กูไม่สัตว์ กูว่ามึงพิมพ์สามคำ ถ้ามึงไม่พิมพ์มึงเพิ่งสร้างช่องมาสามสัปดาห์ มึงนี่เคี้ยร้อนตัวชิบหายเลย ไปไป ถ้าไม่คุยกับกูมึงก็ไปสร้างมาใหม่ เรียบร้อยไม่ได้คุย เข้ามานักร้อนตัวเนี่ยกูไม่นั่นแล้วกูจะฝ่ายหลังบ้านมึงให้ตำรวจตามหาพวกมึงให้เจอไอ้สัตว์ สายพวกมึงเนี่ยเอาจริงนะกูเรียกพวกมึงนะสายเบเบ้ไอ้ส้นตีน เขาเรียกคนพวกมึงเนี่ยสายเบเบ้สุริยา พวกอีหนุ่มเอกพวกอีเนี่ยกูเห็นแม่งไปแทงกูว่าแต่พวกมึงไปแทงอะไรนะแทง บัคคลากันจมขึ้นเนี่ย ไลฟ์สดอยู่ในช่องไอ้สมเกตมึงจะเอาหลักฐานนั้นไหมกูมี มีการโอนเงินกันให้การโอนเงินพวกมึงแกง statement กันว่าเล่นเลยวันนี้ แต่หลักฐานเก่ากูแคปไว้เยอะเกี่ยวกับพวกมึงเนี่ย กูก็บอกว่าสิ่งที่กูแคปไว้สิ่งที่กูแขวนไว้มันบ่งบอกเวลาของพวกมึงมันบ่งบอกว่าพวกมึงเป็นใครถ้าพวกมึงเป็น สิ่งที่เขาว่าเนี่ยสิ่งที่กูสงสัยในการฟอกเงินเนี่ย มันก็จะบ่งบอกเวลาที่พวกมึงกระทำสิ่งที่พวกมึงกระทำจะโยงได้ด้วยว่ามันไปทางไหนมึงออกมา กูไม่ได้มาที่นี่เล่นๆในสุริยา คินพันธ์ไว้มึงสัตว์ ควายดูชื่อมึงนะ กลัวจนหัวแหกแล้วมึง เอากูบล็อกมึงแล้วมึงมาได้ยังไงควายฮะ กูบล็อกมึงเมื่อกี้มึงมาได้ยังไงเนี่ย อันนี้ขนาดบล็อกแล้วนะเนี่ยไม่ใช่ขึ้นมาได้สุดจัดมึง ว่ามาดิ กูบล็อกมึงเมื่อกี้มึงมาอีกได้ยังไง <laughs> ถูกบล็อกเลย <laughs> สุริยา มึงไปไหนแล้วล่ะ โกรธด้วยโกรธด้วยอีหนุ่มเอ็กมึงสร้างมากี่ช่องไอ้สัตว์ มึงสร้างมากี่ช่องเนี่ย มึงสร้างมากี่ช่องหนุ่มเอก มึงสร้างมากี่ช่องช่องมึงเนี่ยจ้างสร้างมากี่ช่อง อีสัตว์ถ้าเป็นตำรวจเนี่ยกูตามมึงแล้วการฟอกเงินของกลุ่มแก๊งมึง โอนเข้าโอนออกโอนนู่นโอนนี่ กูสงสัยใครที่มันแม่งโอนเงินเยอะๆ จำนวนหลายๆเขาบอกว่ามีคนต่างชาติเนี่ยเอาเงินเข้ามาฟอกตั้งแต่ ตั้งแต่กี่ปีแล้วสามปีที่แล้วนู่นสี่ปีตั้งแต่นู่นตั้งแต่ พญาอีเล้งเริ่มจะมีฝาบ้านในการทำบ้านนู่นนี่นั่นกูได้ยินข่าวเขาเอาเงินเข้ามาฟอกกัน เส้นสายมึงไม่หนุ่มอีก มันอยู่นานยังอีเหี้ย สุดท้าย กองนู่นกองนี่เหี้ยสุดท้ายเข้าตัวแหมรวยรวยรวย กูว่าเนี่ยมึงเวิร์นเวอร์หาอีหมูน้อยเยอะๆอีหมูน้อยนี่กำความลับมึงไว้เยอะเปล่าอีเหี้ย อีหนุ่มเอก กูควรจะกำความลับมึงไว้เยอะๆดิ เอาจริงถ้ากูเป็นตำรวจนะกูต้องกลุ่มแก๊งมึงอะ มีใครที่จะ ใช้เงินสดแบบหลักใหญ่ๆเงี้ยไม่มีหรอกมึง ไม่บ่อน ไม่ไม่ฟอกเงินบ่อนก็ ฟอกเงินยามีสองอย่าง โอ้ถ้าเป็นกูกูถ้ามันจริงอย่างที่มึงนี่นะแต่มึงขึ้นไลฟ์ใช่มึงวิดีโอใช่ไหม นั่นมือมึงนาฬิกามึงใช่ไหม กูตำรวจกูจ้องมึงอะไรเหี้ย มึงระวังเดี๋ยวตำรวจในเนี้ยอีสัส เขาจะแบล็กเมล์มึงเอาให้อีสัสเอ้ยมึงเจอแต่โจรอีส้นตีนเลยเนี้ย มึงคิดว่า มึงคิดตำรวจจริงๆเนี่ยมันยังไม่เท่าไหร่อีสัสมึงเจอสายแบล็กเมล์ อย่างที่กูรู้ว่ามีเนี่ยนะมึงตายพวกมึงตาย ตายแน่ๆเขาจะเล่นมึงอ่ะเขาเดี๋ยวแม่งเขาข่าวพวกมึงมาเล่นเล่นปั๊บเดียวเท่านั้นมึงต้องให้ถ้ามึงไม่ให้เดี๋ยวมึงจะโดนเหี้ย กูอยากให้มึงเจอสายแบล็กเมล์จริงๆส้นตีน วัดรวยวัดรวยอย่างพวกมึงเนี่ย มึงเจอตำรวจสายสายหิวโหยเข้าไปให้มึงจะไม่รอดอีสัตว์มันกำลังจ้องคนอยู่เนี่ย อีห่าว่ามึงนี่โง่ชิบหายเลย โอ้ยสัตว์ โอ้ย จ้องเลย สายสายแบล็กเมลนี่เขาจ้องมึงแล้วอีสัตว์ <laughs> ไม่รู้มีจริงหรือไม่มีจริงไม่รู้ แต่แน่ๆคือนาฬิกามันดูลักษณะแล้วมันมีจริงวะแต่มันมาสืบเอง ว่าไม่ยาก็ ก็ฟอกเงิน บ่อนน่ะ อยู่แถบไหนดูลักษณะวิดีโอทั้งหลายทั้งสิ้นเนี่ย ไม่มาเลยก็ต้องแถบมาเลยไม่มาเลยก็ต้องแถบเหนือสามเหลี่ยมทองคำนั่นแหละดูลักษณะแล้ว แค่นั้น ถ้ามันใช้ธนาคารไทย สีเขียวนั้นธนาคารไทยธนบัตรไทยมาก็อยู่ไม่ใกล้หรอก สนมเอกมึงคงไม่ได้บอกว่ามึงอยู่กรุงเทพนี่สัตว์ถ้าเครือข่ายกรุงเทพนี่นะมึงตายหาคานี่สัตว์ <laughs> กูจะจอดรู้ได้ว่ามึงเป็นใครได้ง่ายๆด้วย <laughs> สัตว์กูว่ามึงอยู่แถบสามเหลี่ยมทองคำดูลักษณะแล้ว การทักการนู่นการนี่ของมึงนะอยู่แถบนั้นไหมไม่มาเลยก็ต้องแถบนี้แหละ นี่ฮะ ถ้ามึงอยู่แถบนี้นะกรุงเทพนะชิบหายแล้วมึงมึงเจอกูนี่มึงมึง มึงโอ้ยมึงเจอของจริงเลยสัตว์ นี่ฮะลาก ควาย หาข้อมูลมึงไม่ได้ยากเลยด้วยซ้ำ กิ้งเดียวได้ข้อมูลทันที สัตว์ มึงอย่ามา อ่อนดอยอยู่กับกูเลยควายไปเราทุกวันขี้เกียจเล่นส่วนใครที่จะเล่นกูมึงเล่นเล่นเลยนะกูจะด่ามึง ให้มึงป่วยหนักกว่าเดิมอีก บอกมึงให้ หากูไม่ให้ด่าธรรมดากูด่าข้ามชาติแล้วกูแฉมึงไส้แตกเลย ไปละ